ครับ สวัสดีครับ มาพ้อกับชวนเฮ็ดชวนกินครับ มื้อนี้เข้ามาอู่ครับ ฝากอู่นำครับ เคาะพ่นสี ติดแอร์ ติดฟิล์มครับ ซ่อมทุกอย่างครับ รถฮ้าง รถคว่ำ รถชน ซ่อมเบิด ฝากไว้ด้วยครับ อยู่อำเภอวาริน จังหวัดอุบลราชธานีครับ ตรงข้ามนิสสันวารินครับ สี่แยกหนองตะโพน จังหวัดอุบลครับ อำเภอวาริน ครับ เดี๋ยวไปเบิ่งบรรยากาศในอู่ครับ มีหยังแหน่มื้อนี้ มีงานหยังแหน่ ครับ บรรยากาศในอู่ก็มีรถคันหนึ่งครับ รถคว่ำ ส่วนตัวนี้ก็เฮ็ดสีครับ รถบ่ได้จอด รถเคลมประกัน เปลี่ยนฝากระโปรงใหม่ เปลี่ยนแก้มครับ เฮาก็ซื้อมาก็เฮ็ดสีก็จั่งประกอบใส่ครับ อันนี้ก็รถคว่ำมาครับ รถคว่ำมากำลังลองของครับ รถคว่ำมา มาเคาะครับ มาเคาะ มาดึง อันนี้ก็เป็นส่วนเดียวกันครับ กับตัวนั้น ตัวเดียวกันกับส่วนของไอ้ฝากระโปรงครับ รถบ่ได้จอดครับ ซื้อมา มาเฮ็ดสี พอเฮ็ดสีแล้วก็จั่งเรียกมาใส่ครับ รถก็สิบ่ได้จอด รถก็สิใช้งานได้ตามปกติ รถเขาเคลมประกันครับ มันถืกชนมา งานหลายครับ นิสสันคันห่างๆ ครับ ส่วนหัวนี่เสร็จแล้วครับ ลงสีรองพื้น เหลือแต่ขัด ขัดละเอียดแล้วก็พ่นสีจริงครับ ส่วนหัวเสร็จเรียบร้อย สวยงามครับ ส่วนอีซูซุคันนี้ อีซูซุคันนี้เสร็จเรียบร้อยครับ เสร็จเรียบร้อยสวยงาม น่าจะส่งรถมื้อนี้ล่ะครับ เงางามครับคันนี้ คันที่ผมถ่ายที่ขัดสี ที่ขัดสี ส่วนไฟท้ายนี่เจ้าของรถเพิ่นจะซื้อมาเองครับ มันจะซื้อแบบแต่งมั้ง ก็เลยบ่ทันได้ใส่ สวยงามครับคันนี้ ติดฟิล์มใหม่ ติดฟิล์มใหม่ เฮ็ดเบาะใหม่ เฮ็ดแผงประตูใหม่ สวยงามครับคันนี้ บ่ผิดหวังครับ ถ้าเข้ามาอู่ช่างรอง ครับ ก่อนสิจากกันไปก็ฝากช่องชวนเฮ็ดชวนกินครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามครับ ขอบคุณครับ